โอเคผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าบ้างฐาน
ให้พยานกันพี่กันน้องของเราออกไปอย่าอยู่ไกล
สนามบ้านหนองบัวบาน
จนเกินไปนะครับอันไหนที่มัน
ผู้คนเยอะมากแล้วก็ ด้านนู้นจะเป็นรถจอดนะครับรถจอดทางด้านนู้นเยอะทีเดียวสนามเป็นทุ่งโล่งกว้างทีเดียวนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นฐานนะครับซึ่งตอนนี้ขณะนี้
ดูความปลอดภัยเราจะของเหตุไหนมันได้นะครับช่วยกันเตือนแย่งกันเตือนกันนะครับเพื่อ ของ รับจากเจ้าหน้าที่นะครับนี่จากพี่น้องปลอดภัยทุกคนนะครับ
กำลังนำบั้งไฟสู่ฐานนะดูสิ
แล้วพี่น้อง โชคทุกคนนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลย อีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ชมบรรยากาศความอลังการของการจุดบั้งไฟว่าจะขึ้นสูงขนาดไหน เดี๋ยวรอชมในช่วงถัดไปนะครับ ผู้คนหนาแน่นมากท่านผู้ชมตอนนี้ กำลัง อยู่ระหว่างที่นำบั้งไฟขึ้นสู่ฐานนะครับ ให้เกิดความพร้อมความแม่นยำนะครับ ดูความประณีตของแต่ละค่ายแต่ละค่าย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นประการใด เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นร้านค้าร้านขายเต็มไปหมดเลย
ครับผู้ใดกุญแจหายไปครับเด้อ
โอเค ครับ ตอนนี้ธง
กุญแจรถไฟฮอนด้านะครับบ่มีพวงกุญแจนะครับมีกุญแจ
ส่วนสำหรับธงสีแดงก็คือสัญลักษณ์ของ การที่ยังไม่พร้อมก็จะโชว์ธงแดงนะครับ
เพื่อบูชาพญาแถน นะครับซึ่งก็ขอแสดงนะครับที่วัดตรงคา
เป็นบรรยากาศคึกคักทีเดียวท่านผู้ชมบรรยากาศอลังการผู้ชมหนาแน่นมากเลย
ตำบลบางของเรานะครับ
ด้านล่างก็จะเป็น ร้านค้าร้านขายแล้วก็จะมีผู้ชม
ชลประทานหน่วยออกไปนะครับตอนนี้เป็นวัดบัตรคาเลยนะครับ
อยู่แถบนู้นโอ้โหอลังการมากมายก่ายกองผู้คนหนาแน่นเยอะทีเดียว
กับรอสักครู่นะครับ
รอสักครู่นะครับ
บอกไปบอกคุณจะเห็นต่อไปนะครับเพราะว่าเป็น
จะไปถ่ายข้างล่างดีกว่า โอเคผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างต่อ
เรียกคนสุดท้ายครับผมจากขา
ผู้ชมมาลุ้นดู
บ้านปกคาหมู่เก้า กับพี่น้องเขาเรียกกับจังนกท่องเขียวคนเด้อกับผม ความปลอดภัยในมือท่านธงเขียวขึ้น
ตอนนี้ธงเขียวขึ้นแล้ว
บังไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูง ลงสตาทำเวลาได้หลายทำเวลาได้เยอะเยอะ บ้านปกคาหมู่เก้า เทพใจหน่อยหนึ่งไปที่งาน จงโชคดี3 2 1ไป ไป ไป นะ โตออนนะครับสำหรับทีมงานของเทียบใจหน่อยเบิ่งองศาและทิศทาง การทำงานเร็วมากในซ้ำใดครับเทียบใจ
ขึ้นไปแล้ว
โนนโตเป่าตั้งตนตั้งตัวไว้ไปน้องรัก เนี่ย ไปน้อง น้องรัก หางเริ่ม
เทพไก่น้อยบ้านกกขาหมู่ 9
ทำตัวกำลังฝ่าครับอดเจรอ
นี่คือบรรยากาศที่เต็นท์
เหนือฝ่าขาวๆพี่น้องโค้งมาแล้วนะครับ
จุดพักของบั้งไฟท่านผู้ชม
เทพไก่น้อยเหนือฝ่าฟันต้นโตพี่น้องขาวๆมาไป
คึกคักมากเลย
มากหน่อยก็ไปติดตาม เทพไก่น้อยโนนกกขาหมู่เก้า
ประกอบสดๆท่านผู้ชมดูสิบรรยากาศ
กกขาหมู่เก้า
สุดยอดเลย
230 คะแนนมาไป หลุดออกมาแล้วพี่น้อง พี่น้องกับเบิ้งป่าก่อน กี่ร้อยตัวครับเอาก่อนต่อสองกำปั้นพี่น้องขึ้นไปประมาณ5-6 ว่าตอนนี้ยังไม่ได้หลุดป่านวลๆอยู่นะครับยังไม่ได้หลุดมาเป็นป่าสีฟ้าอยู่เด้อ เดี๋ยวรถป่าเขาขาวก่อนกี่ร้อยตัวพี่น้องเบิ้งแต่เก็บด้านซ้ายมือขึ้นไปครับ อีก3-4 ว่า
แต่ละค่ายแต่ละค่ายก
จะลงมาเบียดครับ
็
นั่นคือตำแหน่ง
ประกอบกันอย่างสุดฝีมือทีเดียวนะครับเพื่อความขึ้นสูงสูงของบั้งไฟทะยานขึ้นสูงเสียดฟ้า
ลงมาเบียดแล้วครับ 80 คะแนนมาไป
ก็จะมีเทคนิคในการประกอบบั้งไฟ
เบียดแต่เขียนลงมาแล้วนะครับ เส้นขาวๆเหลืองสองเส้นนะพี่น้องครับ
ผู้เชี่ยวชาญจากช่างแต่ละค่ายแต่ละค่ายนะครับ
ครับอีกคนออกมานั่งจะมากระทบเส้นที่สอง
ก็จะ ประกอบกันสดๆนะครับเดี๋ยวนี้เลย
มาเส้นที่สองแล้ว แต่ก็มีเส้นทะแยงอีกครับ ผู้นี้ฟังกับฟังไปน้ำเด้อ หัวนั่นซ้ายหางนั่นขวา ลงมา จากตรงนะครับอย่าด้านขวามือเลยท่านกับการชุดไปล้าน กับเวลาหางกับมีความเบา เหนือสายไฟคน ต้นขาต้นงานนะครับ เริ่มจะลด
การรอคอย เราบอกพี่น้องบ้านเรารอคอยได้ตลอดนะครับเพราะว่าจะเป็นรอคอยในเรื่องกระดอกพักผ่อนนะครับก็ นั่งคณะบังไฟบนจุดฐานนะครับ คุณเจตลอดนะครับไปทางต่างๆนะครับ ไปอำนวยความสะดวกนะครับอำนวยความสะดวกให้พี่น้องสามารถสัญจรไปมา
นี่คือบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ผู้ชมคึกคักมากเลย ในเต็นท์ที่พักบั้งไฟก็ประกอบกันแต่ละค่ายแต่ละค่ายก็จะระดม ประกอบกันอย่างเร่งรีบให้ทันต่อ คิวที่จะจุดในลำดับถัดไป
ต่างๆนะครับแต่ว่าแจ้งครับความบริการ นะครับเรื่องข้าศึกไว้ประชาสัมพันธ์ให้ พี่น้องหาย ครับ ตอนนี้บอกไปเอาเรื่องเรื่องเรื่อยนะครับพูดมาแล้วเรียบร้อย ผู้ใดหายของหายยังก็มาบอกก่อนไปเพื่อความปลอดภัยของพี่น้อง เกี่ยวกับขอคิวไฟแช็กที่หาคิวนะครับตอนนี้หรือว่ามีไม้ส่วนตัว
ก็ต้องอัดดินประสิวเข้าไปนะครับ ดูสิขั้นตอนการผลิตการประกอบบั้งไฟนี่สลับซับซ้อนทีเดียวนะครับกว่าจะได้บั้งไฟที่สวยงามแล้วก็ขึ้นสูงสูงก็ต้องพิถีพิถันในด้านการประกอบการผลิตอย่างมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องลงทุน ยอดแต่ละบั้งละบั้งหมื่นอัพขึ้นไปราคาอยู่ที่ หมื่นขึ้นท่านผู้ชม
ทำไมหน้าช่วงเสียเลยนะครับ บ้านที่จะขึ้นฐานต่อไป
ต้องลอกอันนี้นะ
ทีมงานบ้านโจรหมู่ที่
จะเป็นเหนียวแล้วก็ปิดทับไปในท่อ ของ PVC นะครับ
และก็ต่อจากบ้านหนองบอนนะครับเป็นบ้านขามหมู่ที่3และต่อด้วยบ้านโคกดังหมู่ที่1แค่นี้ก่อนนะครับขึ้นไปได้ครับ โดเจริญแอปเทวดาหมู่2 นะครับเด้อ รถอยู่ประมาณนะครับ
ส่วนด้านนี้จะเป็นลานที่จอดรถเต็มหมดเลยจากจักรยานยนต์ต่างๆจอดตามท้องแปลงนานะครับเพื่อที่จะ เดินดูนั่งดูนะครับมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์ก็จอดเต็มไปหมดรถรารถยนต์ก็จอดบริเวณข้างถนนนะครับเป็นพื้นที่ยาวไปยันนู่นเลย ส่วนนี้จะเป็นทีมงานของสราชวงศ์นั่นเองก็ต้องมาจับตาดูแต่ละค่ายแต่ละค่ายนะครับว่าจะอลังการขนาดไหนในอีกค่ายหนึ่งฟ้าหลังฝน ก็ไม่ด้อยเหมือนกันท่านผู้ชม แต่ละค่ายเนี่ย สุดยอดของการผลิตการประกอบกันอย่าง เยี่ยมยอดทีเดียว
ฐาน รับที่เวลาที่กำหนดไว้คือ 17 นาฬิกาหรือว่า5 โมงแลงนะครับฉะนั้น พร้อมแล้วขึ้นไปสู่ฐานได้เลยนะครับ
ด้านบนก็จะเป็นผู้ชม ที่กำลังเดินทางมาจอดรถ แล้วก็เดินดูนั่งชมยืนชม นั่งซ้อนท้ายบ้างนั่งบนรถจักรยานยนต์บ้างชมบรรยากาศของ สนามเพื่อที่จะรอเวลาการจุดในช่วงถัดไปเด็กๆก็เต็ม ข้างทางยิ่งเย็นยิ่งเยอะยิ่งบ่ายๆยิ่งคนหนาแน่นทีเดียวนะครับกำลังไปบ้างแล้วแบกไปแล้วนู่นน่ะ กำลังไปขึ้นฐานแล้วท่านผู้ชมนั่นน่ะ
ขนาดเจ้าสูงกว่านี้ก็ ครับ นะครับชมดูของเรียนรวมทั้งตำบลเลยนะครับท่านที่เอาตัวเลขที่ผมเดินผ่านมา เมื่อสักครู่นี้เพราะว่าท่านยศรับท่านชัดๆแล้ว นะครับที่พวกตัวเลขชัดเจนเลยนะครับท่านมันเห็นอยู่หน้าตานะครับชัดเจนเลยอ่ะส่งหน้าที่กับพี่ได้ครับ
ธงแดงก็คือสัญลักษณ์ของการยังไม่พร้อมที่จะเตรียม จะต้องเป็นสัญลักษณ์ของธงแดงนะครับ ตอนนี้กำลัง ตั้งบั้งไฟขึ้นฐานอยู่นะครับ โดเจริญทีมงานของโดเจริญ
โดเจริญครับ แต่งให้ดีแต่งให้งามแนะนำของบันดงแดงหมู่14แอดเทวดาเตรียมไว้เด้อแอดเทวดาแนะนำของบันหนองบอนหมู่6จุดเป็นบังต่อไปครับติดตามโดยสราชวงศ์ ธรรมยุนศรีธนุนชัยเตรียมครับ
ด้านล่างผู้ชมคึกคัก แน่นถนัดตาท่านผู้ชมดูสิ
โดเจริญ มาเลยครับแอดเทวดา 95% ในการตกแต่งครับโดเจริญ
ต้องใช้กับกล้วยอุปกรณ์เสริมสำหรับในการผูกยึดติดแล้วก็มีเครือเถาวัลย์ด้วย เดี๋ยวจะได้ชมว่าจะเป็นประการใดก็ต้องรอรุ่นต่อไปนะสักครู่หนึ่ง
สัญญาณความพร้อมนั้น บ้านดงแดงหมู่14
โอเค
แอดเทวดา1เคลื่อนออกมาเลยครับแอดเทวดา ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆโจเจริญบ้านดงแดงหมู่14ขอให้ทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป โอ้โห ออกองศาลงนะครับลงซาซาไป
ไปแล้ว
รับดาบนะครับ โจเจริญ เชิญรับประทาน
นู่นไปนู่น
ครับตัวเลขพี่น้อง
นู่นไปแล้วนู่นนะ
ไม่ไหวนะครับ
นู่น FC นั่งรอ
ขออนุญาตนิดนึงได้ครับ รถไฟที่จอดอยู่ครับให้ท่านไปขยับด้วยนะครับเพราะว่ารถหมอลำตั้งเวทีบ่ได้นะครับ
โอเคผู้ชม เก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวชมกันในช่วงถัดไป
รถที่จอดบริเวณสนามฟุตบอลโรงเรียนหนองบัวบาน
ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ
ให้ท่านไปขยับด้วยนะครับผู้ใดที่
นู่นสวัสดีครับ
คิดว่าจะของจอดรถไว้ตรงนั้นนะครับไปขยับออกแนวรถหมอลำตั้งเวทีบ่ได้นะครับขอบคุณครับ
ฝนจะมาแล้ว